ภาพนี้แม่หมูถ่ายเอง เปิดโพสต์ถึงใบเฟิร์นอ่านแล้วยิ้มตาม เรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มาแรงจนแฟนๆลุ้นให้เป็นคู่จริงกันสักทีสำหรับคู่ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์กับนายณภัทรเสียงสมบุญ เพราะมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้ได้เห็นกันอยู่เสมอ ล่าสุดในวันคล้ายวันเกิดของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่ผ่านมา ทางด้านของแม่หมูพิมพกา คุณแม่ของนายณภัทรก็ได้โพสต์รูปภาพใบเฟิร์นผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นที่ทำเอาคนอ่านต้องยิ้มตามกันเป็นแถว สุขสันต์วันเกิดคนเก่ง เติบโตอย่างงดงาม มีพลังโดยพลังใบเฟิร์น ขอให้เป็นปีที่ดียิ่งยิ่งขึ้น สุขภาพแข็งแรง สวยและงดงาม เบิกบาน เป็นดาวที่อยู่ในหัวใจของคนทั้งโลกเลยนะ ไอ้เต้าคนเก่ง แอดใบเฟิร์นบ้า ปอลอภาพนี้แม่ถ่ายเอง นางแบบน่ารักมาก แฮชแท็กใบเฟิร์นบ้า โดยใบเฟิร์นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณว่า ขอบคุณแม่ที่สุดในโลกยายครับ รัก